สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับ FC แฟนหมอลำนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หล่าอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ FC ทุกๆ คนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มื้อนี้มีหยังวะติครับ กะบ่มีหยังหรอกครับ มาทักทายพี่ทักทายน้องครับ กะมาแจ้งข่าวพี่ข่าวน้องครับผม แจ้งข่าวพี่ข่าวน้องครับ กะเห็นบอสโจโพสต์ครับพี่น้อง หนุ่มโจ ยมนินทร์ นามวงศา สาวน้อยเฮานี่แหละครับ เพิ่นโพสต์นะครับ พรุ่งนี้ได้จักวิวก็ดีหมดล่ะครับ สิติดมาแรงหรือบ่ติดกะบ่เป็นหยัง เพราะครับ หนึ่ง มันเป็นบทเพลงพิเศษครับ แต่งขึ้นเฉพาะตัวเรากับครอบครัวนะครับ อันนี้ครับ สอง เพลงนี้ร้องบนเวทีก่อนแล้ว ความตื่นเต้นหรือความอยากรู้อยากฟังมันอาจจะลดน้อยลงครับ สาม ในลึกๆ คิดว่าแฟนๆ นะครับ คงแชร์ครับ คงเชียร์ครับผม คอมเมนต์ช่วยคือเก่านั่นแหละ เพิ่นย้านพ่อหน้าลาครับผม สี่ คาดว่าสิติดมาแรงอยู่ดอก ฮอดเวลาพี่น้องกะสิเบิ่งแยงคือเก่า ถึงสิมีข้อ 1 และข้อ 2 ครับผม ห้า เป็นกำลังใจให้คนสร้างงานครับ กับส่งพลังให้พ่อผู้ก่อตั้งวงครับผม หก เพิ่นว่าเช้านี้ 9 โมง ก็คือวันที่ 10 ล่ะครับพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้อง ยูทูบสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด เพลงสายเลือดนักสู้ เพลงใหม่พ่อโจ ครับผม กะที่บอสโจโพสต์แบบนี้นะครับ มันก็มีอีก มีอยู่ข้อที่ 5 ครับ เพลงมันจะเข้ากับ หนึ่งคือคนที่บ่มีพ่อนะครับ คนที่พ่อไม่อยู่ หรือว่าคนที่มีพ่อนะครับ พ่อก็คือคนเฮามาเฮ็ดงานเนาะครับ พ่ออยู่บ้านหรือว่าแยกกันอยู่จั่งซี้ครับ เพลงนี้เพราะนะครับ เพลงนี้เพราะ เพราะมากครับ แต่ว่าคือจั่งบอสโจลาวว่าล่ะครับ เพิ่นร้องบนเวทีแล้วครับ เพิ่นเพิ่งได้มาอัดแล้วก็เฮ็ด MV เนาะพี่น้อง แต่ว่าก็คือเก่าล่ะครับ ซอยเชียร์ซอยดันคือเก่าพี่น้อง พี่น้องยูทูบเบอร์ พี่น้องทีม JO1 JO2 หรือ JO1 JO2 ทุกๆ ท่าน เราก็ต้องซอยกันสนับสนุนบอสโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพง กะครอบครัวสาวน้อยเฮาเนาะพี่น้องเนาะ กะเพลงนี้มันมีความหมายครับ มีความหมายเลยครับพี่น้อง ฟังดีๆ ฟังลึกๆ เพลงนี้มีความหมายนะครับ จากคนที่ไม่มีพ่อ หลังจากฟังบอสโจร้องบนเวทีแล้วครับ บางครั้งฟังแล้วคนที่ไม่มีพ่อน้ำตาซึมนะครับพี่น้อง น้ำตาซึมนะครับ หรือว่าคนที่มีพ่อแต่แยกกันอยู่ หรือว่าคนที่มีพ่อแล้วลูกไม่ได้อยู่ด้วย ลูกก็มาเฮ็ดงานนะครับ หาเงินหาสร้างเงินสร้างงานครับ มาหาเฮ็ดการเฮ็ดงาน ผู้ที่คิดฮอดพ่อฮอดแม่ หรือว่าบ่ว่าจะเป็นทั้งลูกผู้ชาย ลูกผู้หญิงครับ เพลงนี้มันเข้าถึงใจครับ กะเปรียบอีกอย่างหนึ่งคือ เพลงนี้สื่อถึงคนที่ไม่มีพ่อ คนที่ทำงาน คนที่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าคิดถึงพ่อนะครับ สายเลือดนักสู้ครับ เพลงนี้ครับ กะอยากให้ FC หรือว่า FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮา ช่วยดันเพลงพ่อโจ สายเลือดนักสู้หรือ DNA ให้ติดมาแรงซอยกันครับพี่น้อง มื้ออื่น 9 โมงเช้าครับ ถ้าผู้ใดฟังดีๆ ลึกๆ นี่ หน้าเวทีน้ำตาซึมนะครับ เป็นเพลงที่พ่อโจร้องแบบกินใจมากครับ ร้องแบบสุดอะ พูดง่ายๆ ครับ ถึงใจครับ ร้องแบบถึงใจมากครับ กะมื้ออื่นก็ฝากพี่ฝากน้อง FC แฟนคลับนะครับ กะเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา เป็นกำลังใจให้พ่อโจนะครับ เข้าไปซอยกัน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์หลายๆ เพื่อที่ให้เพลงติดมาแรงครับ กะอย่าลืมเด้อพี่น้อง ซอยๆ กัน เพื่อครอบครัวของเรานะครับ ท้ายคลิปนี้ก็ฝากช่องเดช JO1 หรือว่าเดช JO1 Official ช่องน้อยๆ นำเด้อครับเด้อ ครับ ฝากไว้แค่นี้แหละครับผม ขอบคุณครับ